ก็คือเฮ็ดให้เฮาฮู้ว่าคนไทยนี่สุดยอดเลยเนาะ แบบว่าพอมีปัญหาปุ๊บเพิ่นสิช่วยเหลือกันเนาะ แบบเพิ่นสิแบบว่ามาแบบว่า แบบช่วยกันนะพี่น้อง แบบเรียกร้องช่วยเหลือกันแบบสุดยอดเลย แบบเฮารู้สึกว่าซาบซึ้งอะนะ คือว่า คือเฮาบ่ได้แม่นคนไทยนะพี่น้อง แต่ว่าเฮารู้สึกว่าเฮาเบิ่งแล้วรู้สึกว่า ว้าว แบบคนไทยนี่เขาฮักกันอีหลีหลอเนาะ สบายดี สวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลาย ตอนนี้อยู่กับช่องนานา ก็คือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่มเติมในเรื่องที่มีสาระและก็บ่มีสาระมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนได้รับฟังเช่นเก่าเช่นเคยนะเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ สิมาเว้าว่าสุดยอดเลยเนาะ ทุกคนคือสิเห็นข่าวที่แบบว่า 2-3 วันที่ผ่านมานะเนาะ ข่าวที่แบบว่าหมอไทยนะพี่น้อง โดนชาวต่างชาติทำร้ายเนาะ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็คือแบบว่าชาวต่างชาติเนาะ ที่ว่ามาผิดกันกับ มาทะเลาะกันกับสาวประเภทสองไทย หรือว่า LGBTQ เนาะ ขออนุญาตใช้คำนี้เนาะ ก็คือเฮ็ดให้เฮาฮู้ว่าคนไทยนี่สุดยอดเลยเนาะ แบบว่า เว้าความจริงเนาะ นี่เว้าตรงความเป็นจริงเนาะ บ่าวนาก็มาอยู่ประเทศไทยนี่ก็ 10 กว่าปี คือบ่าวนาเว้าแหละ บ่าวนาเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนี่ คนไทยนี่แบบสุดยอดเลยได้เนาะ เห็นบ่พี่น้อง พอมีปัญหาปุ๊บเขาสิช่วยเหลือกันเนาะ เพิ่นสิช่วยเหลือกันเนาะ แบบเพิ่นสิแบบว่ามาแบบว่า แบบช่วยกันนะพี่น้อง แบบเรียกร้องช่วยเหลือกันแบบสุดยอดเลย แบบเกิดมาหยัง พอแบบว่ามีปัญหาอิหยังเนี่ยนะ คือเฮาเห็นในโทรทัศน์เนาะ ขออนุญาตเนาะ เฮาเห็นในโทรทัศน์ในทีวีนะ เฮาเห็นตามข่าวตามข่าวสิแบบว่ามีทั้งเชื้อนั่นเชื้อนี่นะพี่น้อง มาที่แบบการเมืองอะนะ นี่เฮาก็บ่ขอเว้าถึงเนาะ แต่เว้าถึงว่า พอมีปัญหาเกี่ยวกับแบบว่าต่างชาติ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับหยังนี่ คนไทยนี่เขาสิแบบว่าฮักกันอีหลีเนาะ แบบบ่าวนาก็ยอมรับเลยเนาะ แบบเบิ่งแล้ว โอ้ แบบเฮารู้สึกว่าซาบซึ้งอะนะ คือว่า คือเฮาบ่ได้แม่นคนไทยนะพี่น้อง แต่ว่าเฮารู้สึกว่าเฮาเบิ่งแล้วรู้สึกว่า ว้าว แบบคนไทยนี่เขาฮักกันอีหลีหลอเนาะ ถึงว่าสิมีหยังเกิดขึ้นหยังนี่ เขาช่วยเหลือกันเต็มที่เลยพี่น้อง แบบว่า เอิ้นว่าหยัง แบบว่า ถึงสิเป็นเรื่องใดๆก็ซ่างนะพี่น้อง เรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องหยังก็ซ่างนะ ถ้ามันบ่ถูกต้องนะ เขาก็สิช่วยกันเต็มที่เลยเนาะ ช่วยกันเต็มที่นะเนาะ แล้วก็คือบ่าวนาเว้าแหละ ถ้าสมมุติว่าบ่าวนาอยากมาบอกว่า เฮานี่มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศเพิ่นนี่ เฮาพยายามเนาะ อย่าไปเฮ็ดแนวบ่ดีนะเนาะ พยายามอย่าไปเฮ็ดแนวบ่ดีนะเนาะ อยู่อย่าง ก็ว่าอยู่อย่างมีสติ อยู่แบบว่า เอิ้นว่าหยัง อยู่แบบบ่สร้างปัญหาให้เพิ่นเนาะ อยู่แบบบ่สร้างปัญหาให้เพิ่นเนาะ คือเฮาเห็นแหละเนาะว่าการที่แบบว่าถ้าเฮาไปเฮ็ดหยังผิดนะ ถ้าเฮาผิดนะ คือว่าแบบสุดยอดเลยเนาะ แต่ถ้าเฮาถืกนะ ถ้าเฮาเฮ็ดหยังถืกนะ เพิ่นก็ช่วยเหลือเฮาคือกันนะพี่น้อง ส่วนเฮาเฮ็ดหยังถืก เห็นบ่พี่น้อง ข่าวที่แบบว่า คือเฮาเห็นแหละ อย่างสาวลาวอายุเท่าใด อายุ 18 ปีบ่นะ ตามข่าวเด้อ ทางเด้อ เพิ่นก็ช่วยกันเนาะพี่น้อง ช่วยเนาะ ตำรวจก็ไปช่วย แล้วก็คอมเมนต์ บ่าวนาก็เห็นก็ โอ้ แบบสุดยอดเลยเนาะ การช่วยเหลือของเพิ่นเนาะ แบบว่าเฮารู้สึกว่าแบบปลาบปลื้ม ปลื้มแทนเพิ่นนะว่า ประเทศไทยนี่เขาช่วยเหลือกันแฮงอีหลี บ่ว่าสิเกิดเรื่องหยังก็ซ่าง คือเรื่องที่สาวสองนะพี่น้อง ขออนุญาตใช้คำนี้เนาะ ที่ว่ามีปัญหากันนะกับต่างประเทศนะ โอ้ แบบไปเป็นแบบว่าเป็นพันเนาะ ตามข่าวเนาะ แบบเป็นพันคน 2-3,000 คนตามข่าวเนาะ ไปช่วยเหลือกันนะพี่น้อง โดยที่แบบว่าบ่เคยเห็นกันเด้ โดยที่ว่าบ่เคยรู้จักกันนะพี่น้อง แบบว่าตามโลกโซเชียลเนาะ ประมาณว่าบ่เคยจักกันมาก่อน แต่ฮู้ว่าคนนี้โดนรังแก คนนี้โดนทำร้ายนี่ เพิ่นก็ไปช่วยกันแบบ โอ้โห แบบเฮ็ดให้เห็นว่าคนไทยนี่มีน้ำหนึ่งใจเดียวที่ฮักกันแน่นแฟ้นอีหลีเนาะ โดยที่แบบว่า คือยกตัวอย่างเคสมอนะพี่น้อง มอนะ ที่โดนทำร้าย คือคนอื่นเขาก็บ่ฮู้ได้ว่าผู้นี้เป็นไผจั่งใดจั่งใด แต่พอมีปัญหาปุ๊บ ทุกคนเนาะ แบบคนในพื้นที่อะนะ แล้วก็คนไทยหลายๆคนเนาะ ช่วยส่งกำลังใจให้กัน บ่ว่าจะเป็นทั้งคอมเมนต์อิหยังก็แล้วแต่เนาะ ส่งกำลังใจกัน แล้วก็คนในพื้นที่ก็สิออกมาแบบว่าเรียกร้องสิทธิ์ เรียกร้องความถูกต้อง เลยเฮ็ดให้เฮาเห็นว่าประเทศไทยนี่เพิ่นถือว่าฮักกันเนาะ เอาแหละเนาะ คือว่าเฮาสิเห็นแบบว่าในภาพแบบว่าตามข่าวตามนู่นตามนี่นะพี่น้อง แบบว่าหยัง คือเฮาเห็นตามข่าวอะไรแบบสีนั่นสีนี่ บัดพอเกิดปัญหาจริงๆเนาะ เขาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ช่วยเหลือกันเต็มที่เลยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็บ่ได้แม่นกับคนไทยอย่างเดียวเด้อพี่น้อง คนต่างชาติกันได้ ถ้าเจ้าเฮ็ดถูกต้อง ถ้ามีคนมารังแกเฮาซี้นะ ถ้ามีคนมารังแก ถ้ามีคนมาเฮ็ดแนวบ่ดีกับเฮาเนาะ คือแบบเพิ่นก็สิมาช่วยเหลือคือกันนะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิช่วยเหลือ เพิ่นก็สิแบบว่า คือตามแบบบ่าวนาเห็นแหละ บ่าวนาอยู่ว่าแบบ ตามข่าวเนาะ มาเห็นแล้วมันรู้สึกว่าแบบประเทศไทยนี่แบบว่าเพิ่นช่วยกันอีหลี แบบว่าถ้าประเทศเฮาแบบช่วยเหลือกันขนาดนี้ คือสิดีแฮงอีหลีเนาะ อันนี้บ่าวนาบ่ได้เปรียบเทียบเนาะ อาจสิมีหรือบ่มีอันนั้นบ่าวนาบ่ฮู้เนาะ เพราะว่ายังบ่เคยเห็นข่าวเนาะ แต่ประเทศไทยนี่บ่าวนาเห็นบ่อยครั้งเนาะ มีปัญหาเทื่อใดนี่ คนไทยด้วยกันนี่ โดยที่บ่ฮู้จักกันเด้ โดยที่บ่ฮู้จักกัน แต่ก็ไปช่วยกันเต็มที่แหละเนาะ นี่แหละเนาะ เพิ่นให้เห็นว่าสุดยอดเนาะ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนาะ ฉะนั้นเนาะ บ่าวนาอยากบอกว่าเพื่อนๆ คนลาวเนาะ ที่เฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะ คือเฮาอยู่แบบบ่สร้างปัญหาเนาะ อยู่แบบบ่สร้างปัญหา อยู่ให้มีสติเนาะ อยู่ให้มันถูกต้องตามกฎหมาย อยู่อย่างมีสติเนาะ อย่าไปเฮ็ดหยังที่แบบว่ามันบ่ได้ถูกต้องตามกฎหมายของเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีกฎเกณฑ์ มีเงื่อนไขต่างๆ ที่เพิ่นมีกฎเกณฑ์ต่างๆ มีกฎหมายของเพิ่นต่างๆ เนาะ ที่ครอบคลุมแรงงานอย่างพวกเฮาอยู่แล้วนะพี่น้อง เข้าใจบ่ ที่เพิ่นครอบคลุมแรงงานอย่างพวกเฮาอยู่แล้วนะพี่น้อง ฉะนั้นเฮาก็อย่าไปนอกกรอบ เฮาก็อยู่ในกรอบและกติกาของเพิ่นนะพี่น้อง อยู่แบบว่าอย่าสร้างปัญหาเท่านั้นเองเนาะ แค่นี้เองเนาะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวนาเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ณ จุดๆ นี้เนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวนาขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ
ว่า